สวัสดีแฟนเพจ Facebook กาบอลนะครับวันนี้กลับมาพบอาจารย์อูอุดมศักดิ์เหมือนเช่นเคยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันกำลังใจให้กับทีมงานกันด้วยนะครับในคลิปนี้ครับคงจะไปกันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับที่จะเตะกันนะครับก็ เต็งหนึ่งอย่างซิตี้นะครับจะเจอกับพาเลซครับทีมอันดับ2เจอกับทีมอันดับที่9ของตารางนะครับก็ถือว่าฟอร์ม ยังคงยอดเยี่ยมอยู่นะครับสำหรับพาเลซนะครับเปิดผลงานมาถือว่าใช้ได้ทีเดียวครับสำหรับปาทริก วิเอร่านะครับในขณะที่ซิตี้เองมีฝืดไปบ้างในเกมที่แล้วนะครับในการเสมอกับนิวคาสเซิลไป 3-3 นะครับไปดูความเคลื่อนไหวของซิตี้นะครับซิตี้เอง ก็มีปัญหาเพียงแค่อเมริกลาพอสนะครับที่เจ็บเพียงแค่คนเดียวนอกนั้นที่ต้องเช็คนะครับเพราะว่าล่าสุดมีอาการบาดเจ็บอยู่เล็กน้อยครับก็ลุ้นเอา3คนนะครับแจ็คเกลิสนาธานอาเก้แล้วก็รวมไปถึงคาวินฟิลิปนะครับที่ยังมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยครับก็รอลุ้นกัน ในคืนวันเสาร์ว่าจะเล่นได้หรือเปล่านะครับตัวที่คาดว่าจะลงนะครับก็คงจะไม่ขยับอะไรครับสำหรับซิตี้นะครับประตูเป็นเอเดอร์ซอนเหมือนเดิมแนวรับนะครับ4คนครับขวาคายวอลเกอร์คู่เซนเตอร์นะครับรูเบนดีอาร์ตกับจอห์นสโตนแล้วก็ซ้ายเป็นกันเซโลนะครับคู่กลาง3คนครับโรดี้เดอบรอยแล้วก็กุนโดกันนะครับส่วน3ตัวรุกนะครับฟิลโฟเดนนะครับเบรนาโดซิลวาแล้วก็หน้าเป้าเป็นเอลิงฮาลันนะครับเหมือนเดิมครับไม่ปรับอะไรในขณะที่ทางฝั่งของพาเลซเองตัวเล่นบาดเจ็บก็ยังคงเป็นหน้าเดิมๆนะครับเจ็บยาวไปครับทั้งทางด้านของเฟอร์กูสันนะครับแจ็คบัตแลนด์นะครับเจมส์ทอมกินแล้วก็รวมไปถึงเจมส์แม็กอาร์เธอร์นะครับก็หน้าเดิมๆนะครับทางฝั่งของ ปาทริกวิเอล่านะครับก็ จัดผู้เล่นน่าจะเป็นชุดเดียวกับที่เจอกับลิเวอร์พูลนะครับในระบบหลัง5คนเลยครับประตูเป็นวิเซนเต้ กวยต้านะครับแนวรับ4คนครับนาธานีเอลคลายโจเอลวอร์ดโจชิมแมเดอร์สันนะครับแล้วก็เกฮีนะครับเป็น แนวรับแล้วก็รวมถึงแบ็คอย่างไทลิกมิเชลนะครับส่วนกลางครับก็จะมีจอร์แดนอายิว ชิกดูกูเร่นะครับแล้วก็จิฟฟี่ชรุปนะครับแล้วก็รวมไปถึง เอเซ่นะครับส่วนหน้าเป้าก็เป็นทางด้านของซาฮาเหมือนเดิมนะครับก็มาเล่นเน้นหลัง5กลาง4คนแล้วก็หน้าเป้าทิ้งไว้แค่ตัวเดียวนะครับก็ไปเล่นเกมกลางสัปดาห์มาด้วยกันทั้งคู่นะครับทางด้านของพาเลซไปเล่นคาราบาวครับแล้วก็พักตัวไปเล่นถึง9คนนะครับเอาชนะออกฟอร์ดไปได้ 2-0 นะครับส่วนซิตี้เองครับมีเกมไปเล่นอุ่นเครื่องนะครับเจอกับบาร์เซโลนานะครับเสมอกันมา 3-3 ก็ใช้ผู้เล่นชุดผสมนะครับก็พักตัวไปถึง7คนเช่นเดียวกันนะครับก็ เกมผลงานล่าสุดนะครับพาเลซก็ ในลีกนะครับชนะวิลล่ามา 3-1 นะครับส่วนซิตี้เสมอกับนิวคาสเซิลมา 3-3 นะครับเกมคู่นี้ดูแล้วน่าจะเป็นเกมที่อึดอัดเหมือนกันนะครับดังนั้นพาเลซปีนี้มาดูเล่นกับลิเวอร์พูลก็เหนียวแน่นทีเดียวแต่ว่าซิตี้ในบ้านครับเกมเจอกับนิวคาสเซิลเห็นแล้วนะครับว่าช่วงท้ายเนี่ยเกือบกลับมาแซงชนะด้วยซ้ำนะครับก็น่าจะสู้กันได้ดีในระดับหนึ่งครับส่วนสุดท้ายแล้วก็น่าจะเสร็จซิตี้นะครับก็คิดว่าซิตี้ น่าจะทำได้นะครับน่าชนะได้สัก 2-3-0 นะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับวันนี้จารอู๋อุดมศักดิ์ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ